กิจกรรมพายุทรายร้องคำราม มาประกอบป้อมตีเจ้าหนอน Wenut กัน แลกรับ สี่ร้อยยี่สิบ Primogems ทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันครับผมกับนี่เลยพายุทรายร้องคำรามครับผม กิจกรรมนี้จะมีระยะเวลา สิบ วันนะครับผมเพื่อนๆจะต้องมี rank ผจญภัยเกิน ยี่สิบแปด แล้วก็สำเร็จ quest ดาราใหม่ฉายแสงเหนือเรื่องหลักเนาะก่อนที่เราจะไปรับชมกิจกรรมกันใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับผมอย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใครถูกสะดวกไว้ใจได้ครับ สามารถเติมผ่าน UID ได้ครับ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ กลับมาที่ในกิจกรรมของเรานะครับ ในตอนเริ่มต้นเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยกดรายละเอียดของกิจกรรมได้เลยครับ แล้วเขาเนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็นด่านๆครับผมทั้งหมด ห้า ด่านด้วยกันเนาะ โดยวันแรกครับเราก็สามารถกดไปยัง quest ได้เลยครับผม quest เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่หมู่บ้านอารูนะครับในตอนเริ่มต้นเนี่ยพอเรากลับมาที่หมู่บ้านอารูนะครับดูเหมือนว่านักวิชาการชิยาของเรานะครับผมจะพบกับปัญหาบางอย่าง มีคนติดอยู่ในทะเลทรายครับก็คือวินายักษ์นั่นเอง ซึ่งในทะเลทรายเนี่ยมีเจ้าพวกหนอน Wenut อยู่ครับผมเขาเนี่ยก็ก่อกวนวุ่นวายครับซึ่งในช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าพวกมันจะดุร้ายกว่าปกติครับผมแล้วก็ยังมีพายุทรายอีกด้วย วินายักษ์เนี่ยเขาไปทำภารกิจระหว่างทางครับเพื่อจะหาชิ้นส่วนบางอย่างเนี่ยกลับมาแต่กลับถูกเจ้าพวกหนอน Wenut โจมตีระหว่างทางและเราเนี่ยก็จะต้องมาใช้กลไกบางอย่างครับเพื่อต่อสู้กับเจ้าหนอน Wenut ตัวนี้ครับผมพอเรามาหาคุณวินายักษ์นะครับผมก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังคำนวณเส้นทางอะไรบางอย่าง เพื่อไปเก็บชิ้นส่วนอันนั้นกลับมาครับเราก็เลยตกลงกับเขาว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาช่วยเก็บชิ้นส่วนครับแล้วก็จะเข้าสู่การท้าทายนะครับผมซึ่งในคำอธิบายของกิจกรรมนะครับผมที่บริเวณเหนือเจ้าโหนสลิงของเรานะครับผมเราจะเจอพรแห่งการพุ่งลงครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพุ่งขึ้นไปเก็บบนอากาศเรียบร้อยแล้ว เราทำการพุ่งลงไปที่พื้นนะครับผมจะมีการเกิดคลื่นกระแทกตรงตำแหน่งที่ถูกโจมตีเพิ่มเติมครับซึ่งเราก็จะสามารถใช้มาในการตีมอนอะไรต่างๆ แบบนี้ได้ครับผม แล้วเราก็คุยกับคุณวินายักษ์อีกหนึ่งรอบครับเพื่อบอกว่าเราพร้อมที่จะเริ่มลุยกันแล้ว ซึ่งในคำอธิบายของกิจกรรมนะครับเขาบอกว่าตัวละครเนี่ยที่เป็นสื่อเวททั้งหมดเนี่ยก็จะได้รับตัวของความเสียหายเพิ่มเติมเนาะอ่ะอย่าลืมเล่นตัวละครที่เป็นสื่อเวทกันด้วยนะครับผมกดเชื่อมต่อขึ้นไปแบบนี้ครับผมแล้วก็พุ่งลงโจมตีปุ้ง นี่มันก็จะเกิดเป็นตัวของคลื่นกระแทกออกไปครับ หรือจริงๆเพื่อนๆเนี่ยสามารถลุยได้เดี่ยวๆเลยนะครับผมลุยได้แบบรัวๆเลยไม่จำเป็นต้องใช้คลื่นกระแทกก็ได้นะอ่ะเสร็จแล้วนะครับพอเราตีมอนเสร็จแล้วก็มาเก็บของครับผมเขาจะมีภารกิจให้เราตีมอนกับเก็บของครับ อ่าพอเก็บเสร็จปุ๊บเราก็ไปจุดที่สองต่อครับอ่าเชื่อมต่อไป ชืบแล้วก็พุ่งลงโจมตี ตุ้มกดเป็นคลื่นกระแทกไปแบบนี้ครับผมก็จะช่วยทำให้เราเคลียร์มอนได้ง่ายขึ้นระดับหนึ่งครับ มอนกลุ่มที่สองเสร็จแล้วนะครับผมก็ทำการเก็บของต่อครับผมก็จะมีการเก็บทั้งหมดสามครั้งเนาะ ไปต่อครับ พุ่งลงโจมตีปึ้ง กำจัดมอนตัวที่สามเรียบร้อยแล้วก็มาเก็บคืนของทั้งหมดครับผมอ่านี่ก็จะเป็นการกอบกู้ของต่างๆอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ตามทะเลทรายนะครับผมออกจากการท้าทายได้เลยครับแล้วคุณวินายักษ์เนี่ยเขาก็เริ่มทำการซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆที่เก็บรวบรวมมาครับผมแล้วคุณวินายักษ์ก็ได้เล่าให้เราฟังครับว่าเจ้าของชิ้นนี้มันก็คือปืนใหญ่วีนัสสเลเยอร์นั่นเองซึ่งมันคือผลงานจบการศึกษาของพวกเราเมื่อปีที่เรียนจบนะครับผมเออนี่ก็คือของสองคนนี้นั่นเองครับคนหนึ่งมาจากภาควิชาเทคโนโลยีคนหนึ่งมาจากภาควิชาชีววิทยาครับเหมือนได้กลิ่นความรักเบาๆทุกคนซึ่งช่วงนี้เนี่ยหนอนกำลังอาละวาดอยู่นะครับผมก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะเอาปืนใหญ่ที่เอามายิงเจ้าหนอนตัวเนี้ยมาใช้ในภารกิจครั้งนี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะรอจนถึงวันถัดไปครับกดเลื่อนเวลาได้เลยครับเป็นแปดโมงเช้าของวันถัดไป แล้วก็ขยับไปหาเขาในภารกิจถัดไปครับ นี่เขามีตัวของเส้นเชื่อมมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาคุยกับทั้งสองคนอีกหนึ่งครั้งครับสองคนนี้ก็คือยังเถียงกันอยู่นะครับซึ่งก็จะเข้าสู่หน้าคำอธิบายกิจกรรมนะครับผมในรอบนี้นะครับเราเนี่ยจะต้องเริ่มเก็บของแล้วก็มาสร้างป้อมกันแล้วโดยจะมีเจ้าหนอนเนี่ยออกมาทำร้ายเราอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วเราเนี่ยก็จะต้องมาหาเจ้าอุปกรณ์ชาร์จตัวนี้ครับเป็นปืนใหญ่วีนัสสเลเยอร์นั่นเองเราเนี่ยจะต้องหาตำแหน่งเพื่อสร้างวางป้อมลงไปนะครับผมแล้วเราถึงจะสามารถเอาชนะเจ้าพวกหนอนได้นะครับถ้าเราพร้อมแล้วแล้วก็ในวันที่สองกดคุยกับมินายักษ์อีกหนึ่งรอบครับพร้อมแล้ว ลุยกันเลยครับ อันดับที่หนึ่งก็ทำการกำจัด monster เหมือนเดิมครับผม กำจัดเสร็จแล้วเราก็จะทำการติดตั้งตัวของป้อมของเราลงไปครับนี่อันที่หนึ่งเรียบร้อย ไปต่อที่จุดที่สองครับ ใน quest เนี่ยจะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันสามารถแบบเล่นไปเรื่อยๆได้เลยครับผมเขาเนี่ยมี guideline ของเราเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ติดตั้งป้อมที่สองครับผม เห็นไหมจะมีเจ้าพวกน้องหนอนเนี่ยออกมาก่อกวนเราด้วยนะครับระหว่างที่เราทำภารกิจในการติดตั้งป้อมต่างๆครับผม เออ ดูพื้นดีๆนะครับเวลามีพื้นมีวงขึ้นเนี่ยก็คือเจ้าพวกหนอนพวกนี้ก็จะมาก่อกวนเราเนาะอ่าทำการติดตั้งต่อไปครับ ไปต่อเนื่องครับผม หลายป้อมมากๆเลยทุกคนใกล้จะสุดแล้ว นี่ติดตั้งป้อมอันสุดท้ายสำเร็จครับผม กดออกจากการท้าทาย และเมื่อเราติดตั้งป้อมเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวปืนใหญ่ Venus Slayer เนี่ยจะทำงานนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้สภาพแวดล้อมครับผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเราเนี่ยจะต้องปล่อยให้ตัวของป้อมของเราเนี่ยชาร์จพลังงานด้วยครับจึงจะต้องรอในวันถัดไปครับผมและนั่นก็เป็นการสำเร็จสองภารกิจในวันแรกของเรานะครับยังไม่ได้ยิงเจ้าหนอนเนาะกลับไปที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งนะครับผมไปที่รายละเอียดทุกคนจะสังเกตว่ามันจะขึ้นว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสองวันแรกเราสามารถมากดรับตัวของเพชรนะแปดสิบ Primogems เรียบร้อยเลยครับผมนี่ซึ่งตัวของเพชรเนี่ยมันก็จะแบ่งออกมาเป็นห้าด่านนะครับเดี๋ยวด่านถัดๆไปเนี่ยเราเนี่ยก็จะเริ่มมีการยิงปืนใหญ่นะครับผมเกิดขึ้นแล้วซึ่งการปลดล็อกถัดๆไปนะครับก็จะค่อยๆปลดในทุกๆวันนะครับผมก็จะใช้เวลาประมาณสี่วันด้วยกันสำหรับการปลดทั้งหมดของกิจกรรมนี้นะครับใครจะรอจนครบแล้วมาทำทีเดียวก็ได้หรือว่าใครจะเริ่มทำเลยก็ได้เช่นกันครับเพชรที่ได้รวมจากตัวของกิจกรรมนี้จะมีทั้งหมดสี่ร้อยจากตัวของหน้านี้นะแล้วก็ยี่สิบจากตัวของ quest ครับรวมแล้วก็คือสี่ร้อยยี่สิบ Primogem เช่นเดิมครับผมและนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมเจ้าหนอนทรายที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้นะครับผมก่อนจากการขอขอบคุณ หนึ่งแสนแปดพันห้าร้อยสิบสอง Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครชอบอย่าลืมกด like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเด้อสำหรับคลิปนี้ผมและก็นีโร่ก็ขอตัวไปล่าเจ้าหนอนทะเลทรายต่อแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.